ในช่วงนี้แม้ว่าตลาดหุ้นทั่วโลกจะกังวลกับปัจจัยนะครับที่เกิดขึ้นกับการขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งตัวปัจจัยนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นปัจจัยภายนอกประเทศนะครับถ้าไปดูปัจจัยภายในเศรษฐกิจบ้านเรายังเห็นว่าการบริโภคยังคงเติบโตขึ้นมาได้อย่างแข็งแกร่งนะครับล่าสุดความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนนะครับ
ครับ
MAKRO ครับออกมาเปิดเผยว่าแนวโน้มนะครับยอดขายยังคงเติบโตได้ดี จากการฟื้นตัวของกำลังผู้บริโภค แล้วก็รวมไปถึงนะครับตั้งเป้ายอดขายปีนี้จะแตะระดับ ห้าแสนล้านบาทเลยครับ มุมมองของผู้บริหารจาก MAKRO นะครับคุณสวรักษ์ ถิถาพันธ์ครับประธานคณะผู้บริหารของกลุ่มธุรกิจค้าส่ง MAKRO นะครับของสยาม MAKRO ออกมาให้ข้อมูลนะครับในงาน Opportunity Day ครับระบุว่าบริษัทยังคงเห็นสัญญาณบวกของยอดขายที่ดีตั้งแต่ต้นปี โดยเฉพาะยอดขายสาขาเดิมในช่วง สอง เดือนแรกของปีนี้ ที่ธุรกิจค้าส่งเติบโตขึ้นมามากกว่าร้อยละสิบแม้ว่าธุรกิจค้าปลีกจะยังเติบโตหลักเดียว แต่ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับจนถึงต้นเดือนมีนาคมพบว่ายอดขายเริ่มกลับมาดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยบริษัทได้มีการตั้งเป้ารายได้ปีนี้จะเติบโตกว่าร้อยละสิบครับ หรือว่ามีรายได้ทะลุ ห้าแสนล้านบาท เพิ่มขึ้นมาจากปีก่อนนะครับที่ สี่แสนเก้าหมื่น สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะครับตามยอดขายของสาขาเดิม ที่จะตอบรับผลดีจากการที่จีนกลับมาเปิดประเทศ รวมไปถึงการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวด้วยครับ ด้านพื้นที่ค่าเช่านะครับที่คาดว่าค่าเช่าแล้วก็พื้นที่ต่างๆเนี่ยจะมีการเติบโตขึ้นมาได้ดีเช่นกัน โดยตั้งเป้าอัตราการใช้พื้นที่จะกลับเข้ามาเทียบเท่ากับช่วงก่อนเกิดโควิดนะครับที่ราวร้อยละเก้าสิบห้าทั้งร้านค้าปลีกในไทยแล้วก็ในมาเลเซีย ส่วนการขายของช่องทางออนไลน์ก็จะผลักดันให้เติบโตที่ร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบ ในอีก สาม ปีข้างหน้าครับ
มาดู BGRIM กันบ้างนะครับ มีการประกาศผลตอบแทนหุ้นกู้อายุ ห้า ปีนะครับ ซึ่งก็ถือว่าจุดนี้เองเนี่ยเป็นการระดมทุนนะครับในเรื่องของภาคธุรกิจให้สามารถใช้ในการกระจายกิจการนะครับ ขยายกิจการให้เติบโตไปได้นะครับบจ. BGRIM นะครับ ซึ่งถือว่ามีการประกาศอัตราผลดอกเบี้ยนะครับ ห้า ปีแรกของหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุนครั้งที่หนึ่งนะครับ ปี หกหก อัตราร้อยละ ห้าจุดเจ็ดห้า ต่อปีนะครับ จะเสนอขายให้กับประชาชนเป็นการทั่วไปในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มีนาคมปีนี้ดร.ฮาราลิงนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร BGRIM ก็บอกว่าการเสนอขายหุ้นกู้ครั้งนี้นะครับเป็นการรองรับการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็มีเป้าหมายเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าจาก สามพันสามร้อยสามสิบแปด เมกะวัตต์ในสิ้นปี หกห้า เป็น หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นี่แหละครับ
ขณะที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับออกมาสนับสนุนนะครับให้คณะกรรมการของบริษัทจดทะเบียนนะครับมุ่งเน้นการทำงานเพื่อผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นนะครับโดยไม่นั่งนะครับทำงานในบริษัท มากเกินไปนะครับดร.สรพล ตุลยเสถียรนะครับรองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกล่าวในงานสัมมนา Set Capital Market Research Forum ครั้งที่สองนะครับในหัวข้อแนวทางปฏิบัติที่ดีของกรรมการบริษัทเพื่อหนุนการพัฒนาธุรกิจที่ยั่งยืนโดยระบุนะครับว่าคุณสมบัติที่เหมาะสมของกรรมการบริษัทตามงานวิจัยที่ตลาดหลักทรัพย์อยากเห็นเพื่อส่งเสริมการเติบโตอย่างยั่งยืน คือ ให้ความสำคัญนะครับกับบริษัทแล้วก็คณะกรรมการที่มีคุณสมบัติหลากหลายเช่นมี background ที่หลากหลายจะได้ช่วยให้มีมุมมองการบริหารที่รอบด้านเพราะว่าคณะกรรมการมีส่วนสำคัญในการชี้ทางธุรกิจนะครับนอกจากนั้นนะครับคณะกรรมการเนี่ยควรจะจัดสรรเวลาให้เพียงพอนะครับปฏิบัติหน้าที่โดยเข้าร่วมประชุมสม่ำเสมอแล้วก็ ดูแลบริษัทนะครับอย่างเต็มความสามารถครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และติดตามรายการของเราทุกช่องทางออนไลน์ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆ ไปจนถึงรายการสดคุณภาพจาก TNN ช่อง สิบหก ครับ